เอาละสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมเว้ยมาแล้ว <laughs> สวัสดีทุกคนนะฮะ
ครับ สวัสดีครับ
กลับมาแล้วครับ
<chuckles>
คิดถึงทุกๆคนมากๆเลยนะฮะหายไป 2 อาทิตย์เต็มๆนะครับ
อืม โอ้โฮ หายดีแล้วใช่ไหมครับ?
หายดีแล้วครับ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ
โอ้โฮ
ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะ ฝากรายการไว้กับบู
<laughs>
อันนี้บอกเลยว่าผมดูรายการสัปดาห์ที่แล้ว
อา เป็นไง?
แล้วผมรู้สึกว่าผมพลาดมากๆเลยที่ผมไม่ได้เข้าร่วม เพราะฉะนั้น
ทำไม มีการ์ดเด็ดเหรอ?
ผม เนี่ยเห็นพวกคุณอวดการ์ดกันใช่ไหมแล้วผมเนี่ยจริงๆจริงๆผมเตรียมตัวที่จะอวดมาเต็มที่แล้วเหมือนกันเนี่ยว่าผมไม่สบายไปนะ
ใช่ครับผมอวดกัน
วันนี้ผมก็เลยขอโชว์หน่อยแล้วกัน
ไหน ๆ ๆ โอ้โฮ นี่อะไร คอลเลกชันเหรอครับ?
<laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้นี่คือว่า
โอ้โฮ
เดี๋
Full Art
ยวผมจะใส่ภาพให้เห็นอีกทีหนึ่งกันคือว่าอันนี้เป็นสองหน้าที่ผมภูมิใจมากๆในคอลเลกชันของผม
อาๆ ๆ ทำไมครับ?
เพราะว่านี่จะเห็นว่ามันเป็นการ์ด character หมดเลยเห็นไหม
มี Lilia ด้วย โอ้โฮ นี่ตั้งแต่ช่วง
ตั้งแต่ชุดแรกเลยครับ
ใช่ ชุดแรกเลยอะ
ตั้งแต่ชุดแรกเลย คือผมเป็นคนที่ชอบสะสมการ์ดที่เป็น character trainer ตางๆ
อื่ ม เน้นเทรนเนอร์เป็นหลัก
ใช่ใช่มันจะมีอยู่ชุดช่วงชุด 3 ชุด 4 มั้งครับ ที่จะเป็นไม่ใช่การ์ด SR นะ หาไม่ยาก แต่เขาทำออกมาเป็นการ์ดที่ character สวยมากเนี่ยพวกนี้นะครับ
อ๋อ
ให้คะแนนผมด้วยฮะ
<laughs>
<laughs> คือผมเนี่ยเตรียมตัวมา
ไม่ แต่ว่าที่เราอวดกันเนี่ย รอบก่อนเนี่ย มันคือส่วนใหญ่จะเป็นเซตช่วง
ช่วงท้ายๆนี่แหละช่วงวีขึ้นมา
V ท้าย ๆหมดเลย ใช่ โอ้โฮ ใบแรก
ใช่
ๆ นี่น่าสู้ยากครับ <chuckles>
<laughs> คือตอนที่ผมเห็นพวกคุณอวดกันนะโอ้โหผมมือไม้สั่นนะก็เลยขออวดนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงรายการในวันนี้กันก่อนดีกว่าเนอะ
อะ มา
นะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการ battle กัน
อืม
battle กันด้วยกฎเขาเรียกว่า Asia Wide Regulation
อา
ทำไมเราถึงเล่นกฎนี้นะครับ ที่เราจะเล่นกฎนี้เพราะว่าตอนนี้นะครับมีกิจกรรมสุดพิเศษเลยนะครับ
นั่นน่ะสิ
ก็คือกิจกรรมศึกแย่งชิงลิซาดอนใช่ไหมก่อนหน้านี้นะฮะ
ของดีครับ นี่ของดีครับ
ก่อนหน้านี้เราแย่งชิงกันไปเป็นลิซาดอน V แบบ SR
ใช่
แต่ว่าศึกแย่งชิงลิซาดอนรอบนี้นะครับ ผมว่านะเด็ดพอกันหรือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเด็ดกว่าด้วย เพราะว่ามันเป็นลิซาดอน GX แบบ shiny
สีดำ
สีดำโอ้โหมันคือสุดยอดการ์ดที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าลิซาดอนเนี่ยเป็นตัวที่ยอดนิยมทั่วโลกเลยนะ
โคตรสวย ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ ทั่วโลก แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นถึงขนาดว่า SR นะฮะแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้แน่นอนว่า ทุกคนสามารถเข้าร่วมและได้ลุ้นกันแบบว่าง่ายๆเลยอย่างรอบที่แล้วบูธไปเล่นรอบเดียวได้เลย
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> รอบคราวที่แล้วบูธเล่นรอบเดียวได้คราวนี้เพื่อนๆก็มีสิทธิ์เหมือนกันเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปบอกกันก่อนว่าการสมัครนะครับแบบรวบรัดหน่อยก็แล้วกันนะผมคิดว่าทุกคนหลายคนก็พอจะรู้ละ
ดวง ครับ
ว่าการสมัครลงสมัครยังไงมีเงื่อนไขยังไงเล่นด้วยกฎประมาณไหนนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เราจะลองเล่นเด็คที่ใช้ได้ในการลงกิจกรรมนี้นะเดี๋ยวเราจะ
อื
มาให้ดูว่าเด็คที่ทุกคนจะจัดมาเล่นได้นะต้องประมาณไหนนะครับอ่ะเราไปดูกฎกันเลยฮะสำหรับศึกแย่งชิงลิซาดอนนะครับในรอบนี้นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะลงสมัครนะมีกติกาการลงสมัครดังนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันจะต้องซื้อ
ม
booster pack 10 ซอง
ใช่ครับ 10 ซองเอง
10 ซองนะครับในใบเสร็จเดียวกันก็คือไปซื้อทีหนึ่งต้อง10 ซองแล้วก็ในใบเสร็จนั้นนะครับสามารถที่จะนำมาสมัครได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ Link Trading Post ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ใน1ใบเสร็จนะครับจะมีอายุ7วันถ้าบูธซื้อวันที่15จะใช้ได้ถึงวันที่22นะครับในการลงสมัครนะครับ1ใบเสร็จสามารถ ใช้สิทธิ์ในการสมัครลงได้เพียง1ครั้งนะครับยกเว้นว่าสมมติบูธลงสมัครไปแล้วคนเต็มก่อนใบเสร็จนั้นยังสามารถใช้สมัครได้นะครับจนกว่าเราจะได้สิทธิ์ นะครับแต่ว่า
รีบลงกันหน่อยนะครับ <chuckles>
ภายใน 7วันนะต้องลงให้ได้สำเร็จภายใน7วันนะครับ แล้วก็การเปิดรับสมัครนะครับในเพจ Link Trading Post เนี่ยจะมีอยู่2รอบตามที่เราสะดวกนะครับแล้วก็หลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกติกาแล้วก็รูปแบบการแข่งขันจะเป็นไปตามนี้นะครับการแข่งขันนะครับจะถูกจัดขึ้นทุกวันอังคารถึงวันเสาร์ไม่เว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์นั่นก็คือจัดกันแบบว่าเต็มที่มากๆเลยเริ่มตั้งแต่วันที่17สิงหาคมก็คือเริ่มแล้วนะครับถึงวันที่23กันยายนปี2564ปีนี้นั่นเองนะครับโดยใน1วันจะมีการแข่งขัน2รอบอย่างที่เราบอกไปแล้วรูปแบบการแข่งขันนะครับจะเป็นแบบ
ครับ
switch round นะครับ3รอบรอบละ35นาที นะครับผมกฎในการแข่งขันก็คือกฎ Asia Wide Regulation Asia Wide Regulation คืออะไรคือการจัดเด็กโดยที่สามารถใช้การ์ดได้นะครับตั้งแต่ชุด Sun Moon ถึง Sword and Shield นั่นก็คือ เอาง่ายๆตั้งแต่ชุดแรกจนถึงปัจจุบันนั่นแหละ
First Impact ใช่ไหม?
นั่นแหละคือ First Impact ใครเคยเล่น
<laughs>
คาปูเทเดฟูคาปูบูลูลูอะไรเอามาเล่นได้นะครับจนถึงชุดปัจจุบันเลยแต่ว่าก็มีการ์ดที่ถูกแบนเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับการ์ดที่ถูกแบนทั้งหมดจะมีเท่านี้นะครับคือพวกนี้เล่นไม่ได้แต่นอกนั้นเล่นได้หมดเลยนะครับนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่ากิจกรรมนี้เนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆซื้อมาการ์ดตั้งแต่ชุดแรกก็เอามาเล่นได้เพื่อที่จะมาชิงลิซาดอน
โอ้โฮ อะฮะ อา
ใช่แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องชนะที่1เราก็มีโอกาสได้ลิซาดอนนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลทั้งหมดลึกๆเนี่ยสามารถไปดูได้ที่เพจ Link Trading Post กันเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วม ชิงเจ้า ลิซาดอนตัวนี้กันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีเหมือนบูธคราวที่แล้วลงรอบเดียวได้เลยนะฮะโชคดีแบบสุด
ดวงจริง ๆ อันนี้ต้องดวง ดวงสูงมากครับ
ๆนั่นสิ โอเคตอนนี้เนี่ยเรารู้กันแล้วว่าการสมัครทำยังไงนะครับ
ครับ
แล้วก็การ์ดที่ใช้ได้เป็นอะไรดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูก่อนที่เราจะเล่นวันนี้เนี่ยเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เลยมาทายกันดีกว่าว่าวันนี้ใครจะชนะพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ก่อนเลยฮะว่าวันนี้ใครจะชนะแล้วเดี๋ยวดูจบค่อยมาเฉลยตัวเอง
เรา
นะครับ
จะบอกมาก่อนไหมว่าเราเล่น deck อะไรกัน
ได้เลยนี่แหละเราจะบอกอยู่แล้วคือ deck ที่เราจัดมานะครับจะเป็น deck ที่มีการ์ดตั้งแต่ชุดแรกจนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมเผยไตก่อนเลยแล้วกัน
อา ครับ
deck ที่ผมเล่นเนี่ยเป็น
อา
deck บัตเรกขี่ม้าดำครับ
<unintelligible> โอเคครับ
ร่างขี่ม้าดำ
deck ของผมครับ เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อธาตุมืดนะครับ
นี่ ก็คือ
นะครับ Mugen Dyna ครับ
มูเกนไดนา และแน่นอนพวกเราสองคนจะมีการ์ดจากชุดแรกๆด้วย
ครับ
ในกฎ ACY Regulation นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า การ์ดในชุดปัจจุบันนะรวมกับการ์ดชุดแรกเนี่ยมารวมกันแล้วมันจะโหดขนาดไหนโอเคใครที่ยังไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้นะครับอย่าลืมพิมพ์เนี่ยตอนนี้เลยมาทายกันว่าใครจะชนะครับเอาล่ะตอนนี้พวกเราสองคนพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่การ battle กันเลยครับเรามาเริ่มกันเลยก็คือทอยก่อนบูทเอาหัวหรือก้อยดี
หัวครับ
เรียบร้อยนะก้อย
อะไรครับ เริ่มก่อนเริ่มหลังครับ
ผมคิดก่อน deck นี้ผมว่าผมเริ่มหลังดีกว่า
<laughs>
ผมให้บูทก่อนเลย
คือ ผมว่า deck เนี้ยของผมเนี่ยมันก็ต้องเริ่มก่อนครับ <laughs> จริงครับ
เอาเหรอ เข้าทางโอเคงั้นเรามาเริ่มสับกันเลยครับ
อามา
โอ้โหผม fail อ่ะ
Fail จริงเหรอ?
fail เลยครับมาถึงไม่มีฮะ
อาครับผมขอจั่วเพิ่มอีก1ใบครับ ครับ
เริ่มกันเลยครับผมเปิดขึ้นมาตัว
เอาละครับ มาครับตัวเอกของทีมครับ
แรกของผมฮะ
นี่โอ้โฮ Marshadow เหรอ
ผมว่าคุณพร้อมเกินไปหรือเปล่าเนี่ย คุณพร้อมมากเลยนะ
<laughs> Mugen Dyna V นะฮะ
มาถึงคุณเป็นแบบมุกเกนเลยอ่ะแล้วผมเป็นแค่
เอาละครับ
มาชาโดเอาเลยครับอ่ะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
เอาล่ะเริ่มเลยดีกว่าครับก็ของผมครับ จั่วการ์ดครับเอาละครับอันดับแรกครับผมขอใช้ Quick Ball 2ใบเลยครับ
ต้องทิ้งด้วยนะ2ใบด้วยนะ
ครับทิ้ง2ใบเลยครับ
คือ
ครับ
ตั้งแต่คราวที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมโดนมายับมากเลยคราวนี้
ครับ <laughs>
ผมมีความรู้สึกว่าผมจะโดนแบบยับยับอีกนะ
<laughs>
มุกเกนไดน่า
หยิบ Crobat V ครับ
ตัวยิ่งเยอะก็ยิ่งเก่งเนี่ยปัญหาเนี่ย
ใช่
ตั้งอย่างไวเลยนะ
Mugen Dyna V ครับ
โอเค
นะครับผมลง Mugen Dyna V ครับโซ่ครับ
ลงมุกเกน อาบูโซโอเค
ครับผม
อันนี้ turn แรกนะเนี่ย
ใช่ครับผมขออีกใบหนึ่งแล้วกัน <chuckles> Quick Ball ครับทิ้งสับเปลี่ยนครับ
โอ้โห
<chuckles>
ผมว่ามาชาโดผมนี่น่าจะขาสั่นแล้วตอนเนี้ย
ขาสั่น
น่าจะขาสั่นแล้วล่ะ
เลือกจิกุซากุมะมาครับกาล่าครับ
โอเคครับได้เลยครับ
เอาละครับจากนั้นลง จิกุซากุมะครับ
โอเค
ความสามารถครับหัวร้อนครับ
โดนไปฮะ
โดนไปครับ10
10 damage
ลง Crobat V ครับ
โห6ใบเลยใช่ไหม บนมือมี0เลยไหมเนี่ย
<laughs> ใช่ครับพยายามจะผลาญในมืออยู่
Turn แรกนี่คุณตั้งกองทัพมาแบบไม่กล้าให้ผมเกิดเลยนะเนี่ย
อืม ใช่ครับ ครับ ติดพลังพื้นฐานครับ
พลังงาน โอเคครับ
ความมืด 1 ครับ จากนั้น
คุณยังไปต่อได้เนี่ย
จริง จริง ๆ มันไปต่อได้ครับ
โอเคมาเลยครับ
<chuckles>
อย่างน้อย turn นี้ก็ยังวิวัฒนาการไม่ได้วะ
งั้นผมลงอีกใบหนึ่งครับ
โอเค
ชิกุ ซากุมะครับ <chuckles> อีก 10 ครับ
turn แรกคุณก็ตีไม่ได้นะคุณทำ damage ผมไป20เลยนะเนี่ย
<chuckles> นี่แค่ turn แรกก็ 20 แล้ว แล้วก็ผ่าน turn ครับ ผ่าน turn ครับ
turn แรก
บนมือมีทั้งหมด 4 ใบครับ
ทำไมมันสะบักสะบอมยังเลยวะเนี่ย <laughs> แรกเนี่ยโอเคมาชาโดผมจะรอดมั้ยวะเนี่ย เอาละ ผมใช้คริสตัลหมอกครับผม
คริสตัลหมอกครับผม
คริสตัลหมอกเนี่ยก็คือจะหาโปเกมอนพื้นฐานประเภทพลังจิตขึ้นมาได้เลยโอเคผมเอาบัตเด็กมาเลยครับ
ครับ ครับ มาแล้ว
นะครับผมบัตเด็กแน่นอนได้มาแล้วผม
ลงเลยครับ อา
ลงเลยครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ย Deck ผมชนะทาง ถูกต้องไหมครับ <laughs>
ใช่ครับ จริงๆพอผมเห็นว่ามันเป็นบุ๊กเกนผมก็ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วแหละติดพลังงานเข้าไปครับ
อา ครับผม
แล้วก็ติดลูกโป่งด้วยครับ
อา ลูกโป่งครับผม
เพราะฉะนั้นอาบูโซคุณเนี่ยจะทำอะไรผมไม่ได้
ครับ อืม
เอาล่ะผมใช้ Mystery Treasure นะครับ
เฮ้ย อะไรครับมันทำอะไรได้ครับ?
ผมจะทิ้ง พลังงาน1ใบแล้วเดี๋ยวผมจะหาโปเกมอนพลังจิต
ครับผม 1 ตัว
1ใบขึ้นมือ
1ใบ 1 ใบ
ผมคิดว่าน่าจะมีคนคิดถึงบ้างแหละ
เฮ้ย ไม่เอาน่า ผมไม่ชอบใบนั้นเลยอะ
คุณน่าจะรู้แล้ว
ผมไม่ชอบใบนั้นเลยอะโอ้โฮ
ผมว่าต้องมีคนคิดถึงมันบ้างนะ ว่าผมเอาคาปูเทเดฟูขึ้นครับ
อา ครับ ลงเลยไหมครับลงเลยก็หาเลย
ผมลงเลยก็หาเลยใช่นั่นแหละ
<chuckles>
หานี่เลยครับงานวิจัยของศาสตราจารย์ฮะ
โอ้โฮ
ผมจะใช้เลยครับ
ใช้อะไรครับ?
งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับผม
อะฮะ บนมือมีกี่ใบครับที่ทิ้งครับ?
2ใบครับผม
2 ใบ โอเคครับ
ผมทิ้งหมดมือนะครับจั่ว7 ใบ1
ครับผม โอ้โฮ มี Guzma ด้วยเหรอเนี่ย
2 3
<chuckles>
4รู้หมดเลยผมมีกุสมา
ยังไงก็ต้องเช็กครับ
คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้กันแล้วนะมันใช้ไม่ได้
ใช่เขาใช้คำสั่งของบอส
ถูกต้องนะครับแต่ว่าพอเป็นกฎที่เราเล่นตอนนี้
อืม ครับ
ACY Regulation นะครับ
ครับ
มันใช้ได้เพราะฉะนั้นหยิบมาใช้ครับมันของดีครับ
ใช่ แต่ผมไม่ได้ใส่มาอะสิ
ผมใส่
มาอีกตัวหนึ่ง
บัตเด็กนะเอาล่ะผมจะให้มาชาโดหนีเลยครับ
ครับ หนี เอาอะไรขึ้นครับ?
แล้วก็เอาบัตเด็กล่างขี่ม้าดำ V ขึ้นแล้วผมจะใช้ท่า
บัตร
Shadow Mist ครับผม
Shadow Mist
โจมตี10นะครับแล้ว turn ต่อไปของบูธนะครับบูธจะไม่สามารถติดพลังงานพิเศษได้ไม่สามารถใช้ stadium ได้ด้วย
ใช้ Stadium ไม่ได้ กับติดพลังงานพิเศษไม่ได้
ติดพลังงานพิเศษไม่ได้ ผมเหลือการ์ดบนมือทั้งหมด6ใบนะครับ
6 ใบ เข้า turn ผมครับ จั่วการ์ดครับถึงเวลาแล้วครับ
เลย
พัฒนาร่างครับ
นี่คุณ turn ที่2นะ
<laughs>
ตาย บูเกนไดนา VMAX นะครับพอ VMAX ปุ๊บข้างหลังจะวางได้8ใบแต่ได้เฉพาะความมืดแต่ความมืดทั้ง
ครับ อืม
deck อยู่แล้วแหละ
ใช่ครับ Quick Ball ครับ ทิ้งสับเปลี่ยนครับ
คุณไม่คิดจะใช้บ้างเหรอครับ
<laughs>
ไม่ใช้แล้วใช่ไหม
ไม่ใช้แล้ว พระเอกมันอยู่ข้างหน้าแล้วครับ <chuckles>
แม่พร้อมจังเลยเว้ย
Crobat V ครับ
โคแพทวี
<chuckles>
นี่มีแต่ถ้ำครับ
ทำไมผมรู้สึกว่าผมเล่นพลาดนะเนี่ย ผมเล่นพลาดไป
เฮ้ย
1 อย่าง
อย่างนี้เรียกพลาดเหรอเนี่ยผมยังไม่รู้เลยผมจะชนะยังไงเนี่ยตอนนี้
<laughs> ผมรู้สึกผมเล่นพลาดไป 1 อย่าง
มาเลยครับ
Crobat V ครับ
โคแพทวีโอเค
<chuckles> อะ จั่วเพิ่มอีก 4 ใบครับ ผมใช้โปเกเกียร์ครับ
โอเคครับ
3.0 นะครับ เอาครับ ผมเลือกเนสึครับ
อ๋อโอเคเอาเนสึสำหรับเด็กความมืดเลย
ใช่ครับ เนสึครับหยิบเลือกการ์ดธาตุความมืดนะครับ
เนสึ
แล้วก็พลังงานครับ ครับ เอาละครับ ผมหยิบมุกินาน่า VMAX ครับ <laughs>
คุณดุดันกับผมน้อยลงกว่านี้ได้ไหม ให้ผมได้เล่นนิดนึง
หยิบพลังงานความมืดครับ
โอ้
พร้อมหรือยังครับ
อันนี้สกิดผมก็ตายแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังครับ
ผมรู้สึกผมไม่น่าเอามันขึ้นมาตอนนี้
<chuckles>
จะไปบล็อกพลังงานพิเศษกับ stadium ทำไมวะเนี่ย
เอาล่ะครับ นี่ครับ 2 ใบครับ แล้วก็พัฒนาร่างครับ
แปลงร่างซะ โอเคครับ
อื้อฮือ ตรงอีกตัวหนึ่งครับ
ยังจะลงอีกนะ
<laughs> โอ้ ผมต้องเบียดกันแล้วเนี่ย
จะยิง10ไปที่ตัวไหนดีฮะ
ม้าครับ
มาข้างหน้าเลยเหรอ
ม้าตัวด้านหลังครับ
มาตรงหลังโอเค
<chuckles>
ข้างหน้ามันจะตายอยู่แล้ว
ตีครับ ครับ
240แล้วก็คูณ2นะครับ 480เรียบร้อยโอเคผมว่ามาชาโดขึ้นก่อนฮะเชิญหยิบ
ครับ <chuckles> ครับผม
ไปการ์ดเลยครับ
การ์ดรางวัล 2 ใบครับ
โอเค เข้า turn ผมจั่วนะฮะ
ครับผม บนมือมีทั้งหมด 6 ใบครับ โอ้ย
วิวัฒนาการก่อน
อะฮะ ครับผม
บัตเดรก
อืม
นะครับติดพลังงานเข้าไปฮะ Mystery Treasure ครับ
อามาแล้ว
ทิ้งคันเบ็ดธรรมดา
ครับผม
เพื่อที่จะหาโปเกมอนธาตุพลังจิตผมว่าผมต้องใช้บริการคุณเกงก้าแล้วครับ
โอ้ ไม่นะ
เกงก้า
โอเค ได้ครับ
อ่ะผมลงเกงก้านะครับ
ครับผม
แล้วก็ผมใช้คริสตัลหมอกครับผม
เอาล่ะครับ เอาอะไรครับ
คริสตัลหมอกเนี่ย คราวนี้ผมจะเอาพลังงานพลังจิต
อา
โอเคเอาพลังงานพลังจิตขึ้นมือนะครับและใช้ความสามารถประตูสู่ยมโลก
อือฮึ
ความสามารถนี้ก็คือว่าผมสามารถที่จะเอาพลังงานเนี่ยพลังจิตนะครับติดให้กับโปเกมอนบน bench ที่เป็นพลังจิตนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นผมได้จั่ว 2
ความสามารถดีครับ ความสามารถดีมาก
นี่คือสุดยอดความสามารถของบัตเด็กล่างขี่ม้าดำ
ร่างขี่ม้าดำ
ถูกนะครับ
VMAX ด้วย
อ่ะผมลงอีกใบหนึ่ง
<chuckles>
ผมลงอีกใบหนึ่งเป็น
โอ้โฮ กองทัพม้า
บัตเด็กนะร่างขี่ม้าดำวีนะครับเอาละผมให้มาชาโดหนีนะครับ
ครับ ไปไหนครับ?
ผมเอาเกงก้าขึ้นไป
โอ้ อย่าบอกนะว่า
ผมเอาเกงก้าขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ท่า
ครับ
GX ครับก็คือ Horror House GX
ครับ
นะครับ ความสามารถนี้นะครับก็คือ turn ต่อไปเนี่ยบูทจะใช้การ์ดบนมือไม่ได้เลยนะครับผม
ไม่ได้ ใช่ครับ
ผ่าน turn ครับ
อืม ใช้การ์ดบนมือไม่ได้นะครับ
คือจริงๆอ่ะ turn นี้เกงก้าผมก็ไม่รอดหรอก
ใช่ครับ อะ หยิบมาครับ 1 ใบ ผมใช้บนมือไม่ได้ครับ แต่มันไม่ได้ห้ามว่าโจมตีไม่ได้นะครับตีครับ
ถูกต้อง
<chuckles> <chuckles>
ผมรู้อยู่แหละ
เอาเลยครับ
แต่ว่า
หยิบครับ 3 การ์ดรางวัลครับ
ผมชอบเล่นอะไรเสียงๆไปครับมาชาโดกลับขึ้นไปข้างบน
อ้าว แล้วไง มันต้องมีอะไรแน่ๆโอ้โฮ บนมือผมเต็มเลยเนี่ย
ตีมาเข้า turn ผมนะฮะ
มีอยู่ 10 ใบครับ
ตีแรงยังเลยวะ
<chuckles> มันตั้งไวมากแล้วเนี่ย
จริงๆผมว่าผมอาจจะตัดสินใจผิดที่เอาเกงก้าไปสังเวย
<chuckles>
มันน่าจะเร็วไปแล้วตอนนี้เพราะว่าผมโดนไป5ไพลแล้วเอาโอเคผมลงป่าช้าโบราณนะครับ
ครับผม
ป่าช้าโบราณเนี่ยก็คือว่าทุกครั้งที่มีการติดพลังงานนะครับจากบนมือเนี่ยจะต้องวางตัวนับ damage ไปที่โปเกมอนที่ติดโปเกมอนพลังจิตเนี่ยจะไม่โดน
อืม
เพราะฉะนั้นผมน่าจะไม่โดนนะครับโอเคผมใช้คริสตัลหมอกนะครับ พลังงานขึ้นมือแล้วผมใช้ความสามารถของบัตเดรกร่างขี่ม้าดำ VMAX นะครับติดพลังงานไปที่ตัวเองนี่แหละนะครับ
โอ้โฮ อะฮะ 2ใบ
แล้วก็จั่ว2ใบ
ครับ
นะครับใช้โควต้าใน turn นะติดพลังงานแบ่งใบหนึ่ง
อะฮะ เป็น 3 ใบแล้วตอนนี้ พร้อมบวกแล้วนี่ครับ
พร้อมหรือเปล่าไม่รู้แฮะ
<chuckles>
ผมใช้งานวิจัยของศาสตราจารย์ครับมาทิ้งหมดมือเลย
อาครับอาครับ ทิ้งหมดมือครับ
โอเคผมใช้ Mystery Treasure ครับทิ้ง Quick Ball นะครับผม
ครับ
Mystery Treasure เนี่ยผมจะหาเป็นบัตเรกร่างขี่ม้าดำ VMAX ครับ
ครับ
โอเค
หมาดำมาอีกใบหนึ่ง
แปลงร่างไปแล้วนะครับ
ครับ
ผมให้มาชาโดหนีครับ
อา ไข่ขึ้นครับ
ขึ้นไปเลยครับ บัตเรกร่างขี่ม้าดำครับ บุ๊ท มันไม่ได้อ่ะมันไม่ชนะอ่ะ
<laughs>
คือผมก็พยายามทำทุกอย่างแล้วนะแต่มัน turn สอง turn มันพร้อมขนาดนี้ผมสู้ไงวะเนี่ย
<laughs> คือผมก็คิดตามนะ มันยากมาก ๆ อะ นี่ ผมคิดว่า deck ที่ผมจัดมาเนี่ย มันก็มีทางเดียว คือผมต้องรีบตั้ง Mukilena VMAX ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้
คือตอนเนี้ย
เออ แต่คือมันก็ไวจริง ๆ <laughs>
ผมค้างอยู่ผมยังไม่ได้บอกว่าผมจะทำอะไรคนดูอาจจะงงว่า ผมจะทำอะไรวะคือจริงๆมันแพ้ไปแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะผมจะใช้ท่าไดโกสตี
เพราะอะไรครับ? อา แล้วไง
ซึ่งมันก็จะตีแรงอยู่ที่ผมมี3ใบเนี่ยผมก็คือตี101
ครับ <chuckles> บวกอีก 10 มันตกใบละ 30
ใช่ คือ90บวกอีก10ก็คือผมตี101นั่นแหละ
ครับ ครับ
นะครับตีไปที่มุกแกนไดนา
มัน เลือด Mukilena ตอนนี้ผมเหลือประมาณ 330 ครับ
ใช่ครับก็ตีไปไม่ได้อะไรเลยแล้ว turn หน้าบูตตีขึ้น ผมเอาอะไรไปสู้เนี่ย คือพอบอกว่าเราจะเล่นกันด้วยกฎ Asia Wide Regulation อันนี้คือจบแล้วนะทุกคน
ครับ
จบแล้วผมแพ้แล้วนะฮะ
ใช่ครับมันคือจบแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเหลือใบเดียว
อย่างที่ผมบอกไว้ ใช่ครับ
ต่อให้ตัวข้าง ต่อให้ตัวนี้ผม เอ๊ย ต่อให้ตัวผมตีตัว Marshadow ตายก็ผมก็ชนะอยู่ดี
ใช่ ตีตัวเล็กตายยังชนะเลยครับ คือตอนแรกอ่ะ เราคุยกันว่าจะเล่นกฎ Asia Wide Regulation แล้วก็ไปจัดกันมา
ครับ
พอเปิดมาเห็นมุกเกนในหน้าผมก็ไม่รู้แล้ว
<chuckles>
<laughs> พอผมจะเล่นยังไงเอาจริง ต่อให้จะมีแบบไอ้การ์ดที่ใช้ได้แบบ Mystery Treasure คาปูเทเลฟูแต่ว่า ไม่ไหวจริงๆว่ะ
คือมันน่าเสียดายอย่างหนึ่งครับ ผมคิด combo ได้อันหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ครับ
ครับผมยังจะใช้อยู่เลยครับ
อืม
combo เนี่ย
มันมีครับ มันคือ
combo อะไรฮะ
การ์ดของ Yveltal GX นะครับ
ครับผม
คอมโบมันก็คือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถ้า GX มาเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมีประมาณตัว
อืมอืม
damage ทั้งหมด 4 ตัวก็คือ 40แต่ถ้าใช้ท่า
อืม
GX ปุ๊บ เรียบร้อยครับ ดังนั้นน่ะ คอมโบมันง่ายมาก ผมแค่ตี 20 แล้วก็เอาไอ้เนี่ยลง 1 ใบ ลง 1 ใบปุ๊บเป็น 40 แล้วก็ใช้ GX เออ แต่ว่ามันไม่มีโอกาสครับ
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อ มันคือ combo จินุซากุมะกับ Yveltal GX
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้มันจะโหดขึ้นมาตอนที่มีจินุซากุมะนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
เออใช้ได้ทีเด็ดเลยนะเนี่ย โอเค ก็ <laughs> กี่ turn 3 turn รอบนี้ 3 turn นะครับ
เป็น Deck ที่ โฟลว์ มากนะครับ
คือ ใครที่พิมพ์มาว่าคิดว่ากวินจะชนะครับ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษที่มันจบอย่างรวดเร็ว โอเค อ่ะ วันนี้บูธชนะไปนะครับสำหรับ
ครับ
Asia Wide Regulation เดี๋ยวเราจะมี deck list ให้นะครับ
ครับ
เผื่ออยากจะลองเล่นกันนะครับ ก็ไปจัดตามได้นะ ของบูธที่โหดมากนะครับ สามารถจัดตามได้เลยเนาะ
ครับ
จะเห็นว่า 2 turn นี่คือแบบเก่งมากๆแล้วนะ
ใช่ครับ
เร็วมากตีแรงมากด้วยนะครับผม
ครับ
โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวเราคงจะจากกันไปเพียงเท่านี้ ฝากกิจกรรมไว้ด้วยนะครับสำหรับศึกแย่งชิงลิซาดอนคราวนี้เป็น
ครับ
shiny
ครับ Lizard GX
นะครับลิซาดอน GX แบบ shiny นะครับ ตัวนี้นี่คือถ้าพูดถึงมูลค่าเนี่ย
จริงครับ
แพงแน่นอนนะครับ แล้วก็ Exclusive หายากด้วยนะครับผม แต่ว่าทุกคนสามารถที่จะหาได้เนอะขอให้ดวงดีๆนะครับ ไปลองเล่นกันดูนะครับผมอ่ะก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ครับ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ <chuckles>
ถูกต้องครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ามาดูว่า
ครับ
เดี๋ยวพวกเราจะทำอะไรกันต่อไปนะครับ <laughs> โอเค วันนี้จากไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ